สวัสดีค่ะ นี่คือ ช่องคุณนายบ้านนอกนะคะ สวัสดีสวยๆหน่อยลูก วันนี้น้องปางจะไปไหนคะ ไปไหนลูก
ในโฮมโปรค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ของเล่น
ไปซื้อของเล่นที่โฮมโปร มีเหรอคะ
ไม่มี
อ้าว
แต่วิธีขอน่ารักนะคะ
<laughs> มีของน่ารักเดี๋ยวไปเดินดูเนาะ ใครคะอยู่ข้างหลังอะค่ะ
เจนนี่
ทำไมปากแวะจังเลยค่ะ อันนี้ใครคะ คนนี้ใครคะ เสื้อเหลืองค่ะ วันจันทร์ใส่เสื้อเหลืองนะคะ
นวดจัน
คุณพ่อใส่เสื้อตามสีตามวันเลยนะลุงเนาะ ใช่ไหม เออ ไม่เคยพลาดเลยนะ สีชมพูวันอะไรเนี่ยของน้องปันอะ
ไม่รู้
อ้าว แต่ก่อนยังท่องได้เลยนะ
โอ้ จำไม่ได้จ้ะ
โอเคไม่เป็นไร
วัน
สีชมพูวันอังคาร ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
วันนี้วันอังคารไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่วันจันทร์นะสิที่พ่อใส่สีเสื้อสีเหลือง
ทำไมว่าต้องใส่
ไหนถึงไหนแล้วอ่ะหนึ่งถึงถึงไหนแล้ว อ๋อโอเค ที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด เอ้าทำไมเหรอ แม่ไม่สังเกตสักที
ที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงเนี่ย
ที่ขายสัตว์เลี้ยง นู่นนู่นป้ายนู่นคือป้ายอะไรคะนู่นนู่นนู่นมองไกลๆ
โฮมโปร
โฮมโปรก็ใช่ แม่ซูมแม่แม่ซูมใส่โรบินสันเต็มที่บังเอิญว่าน้องปังเห็นป้ายโฮมโปรใช่ไหม ไหนเราจะไปไหน โอ้โหฝนตกหนักกว่าบ้านเรานะนี่
ใช่บ้านเราไม่ค่อยตก
ห่างกันไม่ถึงห้ากิโล
ไม่ถึงสองโล
สองโลเหรอตรงเนี้ย
สามโลไม่เกิน
อ้าวจับได้ว่าเป็นเจ็ดโลจากไหนไปไหน
ไม่ใช่ เอาบ้านเราหลักกิโลเมตรที่สี่ที่หลักกิโลเมตรที่เจ็ด
อื
ตรงนี้พอดีเป๊ะ
ม
ไม่อาจจะที่
เขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าใช่ไหมน้องปัด ใช่ไหมลูก อ่า เราจะไปโฮมโปรกันนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวไปถึงโฮมโปรแล้วจะมาถ่ายอีกทีหนึ่ง ขณะนี้เราถึงโฮมโปรแล้วนะคะ ฝนตกค่ะ ใช่ไหมฝนตกใช่ไหม
แต่เราไม่มีพ่อ พ่อขอยืมก่อนแล้ว
พ่ออยู่ไหนล่ะ
เตียงเป็นรูปแบบเตียงไม้หรือเตียงแบบนี้
อย่างนี้อะไรเนี่ย
เป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าข้างบนมันไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าตรงนี้เลยเนี่ย เป็นแบบนี้เลย
อ๋อ อ๋อจะได้แจ้งได้ว่าผมไม่รู้
เอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาตัวไหน
เอาตัวนี้ ตัวนั้นหน่อย
นั่นเหรอ
อันตัวนั้นพี่แจเคยเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้เหรอ
ตัวที่พี่แจเคยเลี้ยงไม่ใช่เหรอตัวนั้นล่ะ
เหรอ
อืมเจในตัวนี้สิน้ำเปิดเป็นไฟตัวนี้เด็ก
มีไฟด้วย
น้องฟางมาแล้ว นี่คะ นี่พระแม่ลืมวัดมา เดี๋ยวต้องไปวัดก่อน
ถ้าเราขอเอาที่นอนตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้จ้ากี่ฟุตลูก หนูอยากได้เหรอคะ เท่าไหร่เอ่ยแพงไหมพี่แจน
ไม่รู้
กี่บาทลูกถามราคาหรือยัง เออหนูชอบเหรอลูก ไปปูที่ไหนล่ะเนี่ย
มัน king size นะ
ใส่ได้ไหมล่ะลูก ปูได้ไหม
ฮะ
ทำว่า
อ๋อ
ฝากก่อนนะ
อ่าอ่า
ไปไหนก็ตั้งนานหนูหาตั้งนานหนูหลงทาง
น้องหายไปเลยพ่อก็อยู่แม่
หนูหลงทาง
ว่า ไอ้นี่ก็สวย
สวยสวยเหรอคะ
เข้ากับพื้นด้วย
เนาะ
เท่าไหร่ล่ะได้คนขายไปไหนล่ะไอ้น้องน้อง แล้วผู้ชายครับ
โอ้
หนูมีห้องด้วยเหรอ
นอนทอนทอนก่อนได้ไหม
ไปคะซื้อขนมที่ไหน
ส่วนตัวนู้นนะแม่
รอแม่ก่อน
จะไปซื้อขนมหนูหิว
ใช่ค่ะ
หนูหิวนะหนูหิวนะ
บ้าง สรุปแล้วเราได้อะไรบ้างลูกเมื่อกี้ หึ เรามาโฮมโปรเราได้อะไร
เรา
รู้ไหมคะ หิวเหรอลูก
น้องปลาพ่อถามพ่อถามว่าแล้วน้องจะเอาชีช้าตั้งไหนวางแผนได้ยัง
อืม ชิงช้าไง น้องปังได้ชิงช้า
เออแล้วจะตั้งไหนวางแผนได้ยัง
มีโต๊ะสนาม
ตาหนูไว้
ฮะ
แล้วก็มี
ตามันตอนสนามย่ะ
อะไรอีกมีผ้าห่มเนาะชุดนอนเนาะ
ไปดูไหมนะขี้ตรงไหนนะ
แล้วก็
ถ้าหมามันขี้ใส่พิซซ่าล่ะ
มันไม่หมาที่ไหนล่ะจะไปขี้
อะไรนะ เครื่องครัว
เออหมาจะไปขี้บ้านเราเราล็อกมือเอานะ
กำลังถ่ายวิดีโอ นานๆทีซื้อเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ
อีกเท่าไหร่ป่ะเจ็ดหมื่น
จริงเหรอ
หมดไปเจ็ดหมื่น
จริง
อ้าว
ก็ไม่ได้ซื้อบ่อยลูก ซื้อสิ่งจำเป็น
เอาเราไปไหนต่อเอาว่ามา
ไปพาลูกไปกินข้าว
ที่
หึ
เราไปไหนล่ะ
ที่ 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 ที่
เออ ได้ออกถูก
ไปไหนลูก บอกคุณพ่อสิ ไปไหน
ฉัน
ไปโรบินสัน
โอเค
ฉันฉันชิน
อืม โอเคค่ะ
พ่อ
เราไปกันเลยนะคะ
พ่อโรบินสันมาปิดปิดกี่
เริ่ม
สองทุ่ม
ทุ่มอ่ะ
มืดแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว พี่แจนกี่โมงแล้วลูก
อันนี้มันสี่ทุ่มแล้วอ่ะ
จะทุ่มแล้วอีกนิดเดียว
ทุ่ม จะทุ่มหนึ่งเนาะ ไปแป๊บเดียวนะลูก ไปไม่นานเนาะ ซื้อกลับทานบ้านเลยเนาะ เราจะ
ห้าเจ็ด
คือ
ออก ออกจากโฮมโปรแล้วนะคะ
สองครับเมื่อเดินทางเข้าพื้นที่ในในร้อยเอ็ดเนี่ยให้รายงานตัวต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอ
เจ็ดเก้า
โน่นโรบินสัน
สมหรือ
เจ็ดเก้า
อยู่ใกล้ๆค่ะตรงกันข้าม
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่
กับรถก็ถึงโรบินสันแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาอะไรกิน
สามครับลงทะเบียนในแอปพลิเคชันของร้อยเอ็ด
แม่เมื่อคืนหนูฝัน
สี่สังเกตอาการตนเองเป็นเวลาสิบสี่
ฝันฝันว่าอะไรลูก
อาเทพี
วันและปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน
โอ้ย
ฝันอะไรนะ
และควบคุมโรค
มี
เห็ด
ของทางราชการ
นั่งรำ
ชื่อใส่ลูก
กำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับ
อยู
ห้า กรณีพักอาศัยในสถานประกอบการ
่
ไม่ไอ้ยิ่งกลัวอยู่
โรงแรม
อยู่เฮียนเก่า
ที่พักอื่นในลักษณะเดียวกัน
เอา
อยู่ร้าน
ให้ลงทะเบียนตามระบบที่
ที่ร้านเลยน่ะ
อ่า
สถานที่
ฝันว่าจังไดลูก
พัก
บอมันจะแบบมันบ่เชิงอ่ะมันบ่เชิงร้านแต่ว่ามันแบบ
ได้จัดให้แล้วก็ปฏิบัติตน ตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด
มองที่เขาอะ มองหน้าของน้ำที่ที่ที่หนูเก็บของอ่ะ
เออ
ด้วยนะครับ
แล้วแบบเขาเอาโซฟาไปใส่มันบอ
อันนี้คือ สาระสำคัญในประกาศ
นั่นแหละเป็นโซฟาใหม่
เรือนเก่าตรงไหนน้อง
ฉบับที่สามสิบห้าทับ
เก่าตรงร้านนั่นแหละอยู่ร้านนั่นแหละ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลงวันที่
ก็ร้านนั่นแหละ
แล้วบอกห้องน้ำตรงไหน
สิบหกกรกฎาคม
ตรง
ที่รีทวด
สองพันห้าร้อย
ห้องน้ำเราแหม
นอนเหรอ
เอ่อ
หกสิบสี่นะครับ
ไม่ไม่ตรงที่เรา
ห้องน้ำเรานั่นแหละพี่
และอย่าลืมว่าฉบับที่ประกาศก่อนหน้านี้ก็ยังคง
ห้องข้างในห้องในนอนด้วยเหรอ
ตรงที่เราเก็บของแหม
มีผลบังคับใช้ นะครับ
ตรงที่เราเก็บของ
ไม่ใช่เพียงแต่
โอเคข้างหน้าตรงข้ามกันนะ
ข้อนี้
ใช่ตรงที่เราเออเนี่ยเรา
ประกาศฉบับนี้
ที่มีตู้ยรุนเนี่ย
เปลี่ยนใหม่
แต่เดียวนะฮะ
ว่าเถอะตู้ทวดอะ
ใช่เราเปลี่ยนใหม่เป็นโซฟาไม้
ยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในการปฏิบัติตาม
แล้วหนูก็นั่งเล่นอยู่แล้วทีนี้หนู หนูก็ จะเข้าห้องน้ำใช่ไหม
เรื่องของมาตรการอย่างเคร่งครัด
อือฮึ
นั่นแหละแล้วแล้วเขาเจ้าก็ลำมาแหม
ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ก็
เอา
โคตรยานแล้วเลย
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเสีย
ลำมาแบบไหนแจน
ก็ลำแบบ
ชีวิตเป็นรายที่สิบด้วยนะครับ
พอแล้ว แล้วไม่ใช่
ลำมา
ก็เป็น
ไม่ใช่แล้วสรุปสวยไหม
ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่สามร้อยหกสิบสี่
ไม่เห็นไม่เห็นหน้าแต่ว่าหนูเห็นแขนแบบ
แล้วก็
ว้า
แขนมาแล้วแบบแล้วก็เป็นแบบเป็นโจง
เป็นผู้เสียชีวิตรายที่สิบของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ป่าป่า
กระเบนใช่ไหม
เป็นเพศหญิง
ป่าเวลากี่โมง
ดูแต่ไม่เห็นอยู่นู่นหรอกดูแม่ว่าอยู่บ้านเรา
อายุหกสิบสองปีอยู่ที่บ้านลานอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
แล้วแบบแล้วแบบเป็นชุดพอหนูเห็นชุดแล้วแบบเห็นแค่ครึ่งตัวอย่าง
ซึ่ง
โอ้
นี้ไหมหนู
ย
ก็
แบบรีบเข้าห้องน้ำปิดประตูแล้ว
ตอนนี้ก็เสียชีวิต
ป่าเวลากี่โมง
ได้ฝัน
อยู่กับลูกสาวและลูก เคยที่อำเภอบางพลีจังหวัด
สรุปฟลุกตื่นป่ะฟลุก
ไม่สะไม่สะดุ้งไม่ไม่สะดุ้งตื่นแต่ว่าตื่นแบบปกติตามนาฬิกาปลุกแต่ว่าฝันว่าอย่างนั้น
สมุทรปราการนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เรามาติดตามยอด
แปลกว่าจริงถ้าหนักต้องฟลุกตื่นนะ
ใช่ค่ะ
ผู้ติดเชื้อในวันนี้กัน
น่ากลัวไม่เขาไม่ได้โผล่มามั้งแต่หนูเห็นแล้วหนู
ต้องบอกว่าพุ่งสูงเป็นนิวไฮ
หนีเลย
นี่ถือว่าไม่ธรรมดา
ของ
ขี่ไปหาแม่เหรอพี่แจน
วันนี้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของผู้ติดเชื้อ
ใช่ไหมแจน
ภายในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับ
เพราะฝันจริงต้องฟลุกตื่นนะ
ยอดอยู่ที่เจ็ดสิบสอง
ใช่ค่ะพ่อ
อุ้ยมันแบบน่ากลัวนะแต่มันมันไม่ได้เห็นแบบ
รายนะฮะ ก็รวมเป็นเก้าร้อยสี่สิบห้าราย
ถึงโรบินสันแล
หวาดเสียวอะ
เสีย้ชีวิตสะสมเก้าสิบรายนะครับ
วคนน่าจะไม่เยอะแล้วเนาะเหลือแต่พนักงานเนาะ
ส่วนมากนี่ก็คือ
แล้วเขาไม่เปิดไฟ
เป็นผู้ที่มาจาก
เออไม่เปิดไฟนะเนี่ยพ่อ
เปิดจะไม่ปิดหรอก
พื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ
ก็ดูไฟเปิดเป็นคนอยู่ไหมล่ะ
ก็เปิดในห้างหรือจอดฝั่งนู้นก็ได้
ก็มีจากกรุงเทพห้า
จอดไปนู่นเลยไปนู่นเลย
พ่อจะได้ใกล้ๆเนาะ
สิบสองราย
เออ
ไม่ต้อง
ปทุมธานีสามรายสระบุรีหนึ่งราย
วิ่งนะลูกเดี๋ยวลื่นนะ พื้นมันแฉะฝนตก
สมุทรสาครหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ผู้ติดเชื้อจากการสัมผัสเสี่ยงสูงในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยสิบห้ารายก็รวมเป็นเจ็ดสิบสอง
อ่ะ
วันนี้เจ็ดสิบสองอ่ะน้องเอาง่าย
รายนะฮะ
ข่าวโควิด
ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับในช่วงนี้
เจ็ดสิบสองอ่ะวันนี้ร้อยเอ็ดอ่ะ
ประมาทไม่ได้เลยนะลูกเอ้ย
พูดถึงทางโรงพยาบาลสนามนะครับ
แล้วคุณเทพล่ะ
กรุงเทพเยอะแยะเลยลูก
เมื่อวานนี้ก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะ
เก้าพันหรือพันหมื่นนะมั้ง
กระจายอยู่ทั่วเลย
ที่ ค่าย
ต้องระวังนะคะที่ไหนก็
สบเชือกนะครับหรือว่าค่าย
น้องไปซื้อสิท็อ
อันตรายหมด
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ปใช่ไหมจะได้ใกล้นู่นจอดนู่น
ค่ะ
มหาราช
พี่แจนไปท็อปใช่ไหมลูก
ก็มีการเปิด เป็น
ปากกาพ่อจะมาวันหลังหรือพาลูกไปซื้อวันนี้
โรงพยาบาลสนามแห่งที่สาม แล้วก็รองรับได้อีกหนึ่งร้อยเตียง
ซื้อเลย
เอาไปซื้อเลยไป
นะครับ นะส่วน
อย่าปล่อยให้เขาอย่าปล่อยให้ผมลำบาก
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการก็ได้เดินทาง
รับขอเลยเหรอ
ถ้าถ้างั้นหนูไปกับพ่อแม่รออยู่กับน้องปางท็อปได้ไหมคะ
ไปเปิดโรงพยาบาลสนามอำเภอเมือง ร้อยเอ็ดสาขาวัดบ้านอ้น
ได้ได้
โอเคไหมหรือไปด้วยกัน
ด้วยนะครับ อยู่ที่ตำบลดงลานอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจำนวนสี่สิบเตียง
นี่พี่
ภายใต้การดูแลของทีมบุคลากรทางการแพทย์ณ
ให้พี่แจนอยู่กับพ่อหนูอยู่
โอเค
โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
จะได้เร็วเนาะ
สำนักงาน
ไปด้วยกัน
โอเคไหม
สาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็การประสาน
หนูเลือกเถอะลูกแม่ก็เลือกไม่เป็นหนูไปเลือกเอาเลย
กำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ
มันไม่ได้เลือกยากมันมีอัน
ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติงานในครั้งนี้นะฮะ
เออนั่นแหละ
การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระมหา อุดรธรรมปัญโย
ขอซื้อ ของกินก่อนนะคะ เราจะรีบเข้าบ้านนะคะ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มานั่งทำอะไรคนเดียวคะ เด็กหญิง
พ่อนั่งดูอันนี้อยู่
นั่งด้วยกันได้ไหมคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าวันนี้เราทำบัตรทำนัด
อ๋อโอเคค่ะ